เจ๊คะหิวข้าวหรือยังพี่เตรียมกับข้าวไว้ให้แล้วไปกินข้าวเลยไปเดี๋ยวพี่เฝ้าให้
วิขอบคุณนะคะพี่พรนิวโชคดีมากเลยที่มีพี่พรเป็นพนักงานน่ะ
ค่ะ
อยู่กับนิวมาสิบกว่าปีแล้วอ่ะอย่าไปไหนนะ
ค่ะเจ๊ดีแล้วก็น่ารักขนาดนี้พี่จะไปไหนได้ล่ะ ฉันไม่มีที่ไปเฉยๆหรอกแกขนาดนี้แล้วใครจะรับฉัน เจ๊คะพี่ว่าพี่อยากมีร้านขายเสื้อผ้าเล็กๆเป็นของตัวเอง
ฮะพี่พรจะไปจากเจ๊เหรอ
พี่ก็แก่แล้วค่ะทำงานก็จะไม่ไหวแล้วอนาคตบั้นปลายชีวิตจะเป็นไงยังไม่รู้เลย
เออก็จริงนะใครจะทำงานไปจนแก่
แต่พี่ก็ไม่รู้จะทำยังไงดีนะเงินทุนก็ไม่มีเงินเก็บก็ไม่มี
เอาอย่างนี้ไหมคะเดี๋ยวเจ๊จะลงทุนเปิดร้านให้พี่พรก่อน
อุ๊ยเกรงใจจังเลยค่ะเจ๊
พี่พรอยู่กับเจ๊มานานเป็นสิบปีเจ๊รักพี่พรเหมือนคนในครอบครัวค่ะ
ไม่คิดไม่ฝันเลยว่าฉันจะมีร้านเสื้อผ้าเป็นของตัวเองฉันนี่ก็เก่งเหมือนกันนะภูมิใจในตัวเองจริงๆ
ตั้งแต่แม่ป่วยก็แทบจะไม่ได้นอนเลยหน้าก็โทรมมาก Baby Bright Mask Hydrogel แผ่นมาร์กหน้าสูตรเข้มข้นช่วยฟื้นฟูผิวให้เต่งตึงกระจ่างใสเราต้องเอาไปมาร์กแล้วแหละ ตั้งแต่แม่ป่วยก็ต้องไปเฝ้าแม่ที่โรงพยาบาลทุกวันร้านก็ไม่ได้เปิดมาหลายเดือนแล้วเงินก็แทบจะไม่มีอยู่แล้ว พี่พร
เจ๊นิว
โอ้โห พี่พรขยายร้านใหญ่โตขึ้นมากเลยนะคะ
จ้ะ
วันนี้นิวมีเรื่องอยากจะรบกวนพี่พรหน่อยนะคะ
รบกวนได้แต่ไม่มากนะคะ
พอดีตอนนี้คุณแม่ป่วยหนักแล้วก็ไม่ได้เปิดร้านขายของมาหลายเดือนแล้วเจต้องการใช้เงินค่ะเงินที่เจให้พี่พรยืมมาลงทุนเปิดร้านนะคะพี่พรพอจะมีคืนให้เจสักครึ่งไหมคะ
ขายของได้กำไรมาก็ขยายร้านออกต่อไปเรื่อยๆไม่มีหรอกค่ะเจ๊ไปหาที่อื่นเถอะ เออแม่ค้าคะ
อะไร
ต้องถอดรองเท้าไหมคะ
อ่านป้ายเลยค่ะ
ป้ายบอกไม่ต้องถอดรองเท้า แม่ค้าคะแป้งสุริพรตรงไหนคะ
อยู่ตรงนั้นแหละแถวที่สอง
นี่ไงแป้งสุริพรที่ตามหาราคาดีมากเลยจ่ายตังค่ะแม่ค้า
ร้อยเก้าเก้า
นี่ค่ะ
ไม่มีพอดีหรอเพิ่งเปิดร้านยังเช้าอยู่ไม่มีเงินทอนหรอก
นี่ค่ะสองร้อยใส่ถุงให้ด้วยค่ะ
สองร้อยพอดีหนึ่งบาทเป็นค่าถุงอ่ะ ใส่เอง ร้านฉันเปื้อนหมดเลยรองเท้าเปื้อนก็ไม่รู้จักถอด
แม่ค้าซื้อแป้งไปผิดเบอร์น่ะขอเปลี่ยนได้ไหมคะ
ตอนซื้อไปแล้วทำไมไม่ดูให้ดีๆร้านนี้ซื้อแล้วไม่รับเปลี่ยนคืนเอาออกไปแล้วทำของฉันแตกหรือเปล่าแล้วทำมาเป็นเปลี่ยนคืน ไปไปไป
อยากได้แป้งสุริพรไปใช้ก็ไม่อยากจะไปซื้อร้านเดิมหรอกแกแม่ค้านั่นด่าเก่ง แต่ร้านนี้ก็ดูหลงเหลงจังเลยของก็น้อยจะมีไหมเนี่ย
สวัสดีค่ะ ลูกค้าอยากได้ตัวไหนเข้ามาดูก่อนได้นะคะ
เออมีแป้งสุริพรไหมคะ
มีค่ะด้านนี้เลยลูกค้ารับเป็นเบอร์ไหนคะ
อยากได้เบอร์ศูนย์สองจ้ะลูก
ได้เลยค่ะ รับอย่างอื่นเพิ่มอีกไหมคะ
อยากได้ครีมกันแดดนะลูกตัวไหนดีๆจัดมาให้เลยแนะนำให้แม่หน่อยนะ
นี่ค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ โอกาสหน้าเชิญใหม่นะคะ
จ้า ถึงของจะน้อยแต่ก็บริการดี ไปบอกคนอื่นมาซื้อที่นี่ดีกว่าไม่ต้องไปซื้อร้านยายคนนั้น
นี่คนหายไปไหนหมดทำไมเงียบแบบนี้เนี่ยของไม่ได้ขายมาหลายวันแล้วนี่แล้วฉันจะมีเงินจ่ายค่าน้ำค่าไฟไหมนี่
ยายนิว
ค่ะเจ๊
แกทำไมไม่ติดราคาฉันบอกกี่ครั้งแล้วทำไมไม่จำ
ขอโทษค่ะเจ๊
อันเท่าไหร่ไปดูมาสิฉันละเหนื่อยกับแกจริงๆเลย
ขอโทษค่ะเจ๊เดี๋ยวหนูดูราคาให้สักครู่นะคะลูกค้า น้ำหอม Love Potion ขวดใหญ่ อ๋อมาใหม่นี่เองปกติมีแต่ขวดเล็กมิน่าล่ะเราเลยยังไม่ได้ติดราคา
รอแป๊บนึงนะคะลูกค้าลูกน้องพี่มันก็เป็นแบบนี้แหละไม่ได้เรื่องสักอย่างวันวันหนึ่งมาทำงานเอาสมองมาด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้
เจ๊ร้านนี้ปากจัดจริงๆ ถ้าฉันเป็นลูกน้องนะฉันลาออกไปนานแล้ว
ยายนิว
ค่ะเจ๊
เห็นไหมแหกตาดูซิว่าพื้นมันเปื้อน
ขอโทษค่ะเจ๊เดี๋ยวหนูรีบทำความสะอาดค่ะ
ทำงานแต่ละวันต้องให้บอกทุกสิ่งทุกอย่างไม่รู้จักหัดคิดหัดทำเองมาทำงานเอาสมองมาด้วยไม่ใช่มาแต่ตัว
น้องพนักงานคนนี้ทนได้ยังไงตั้งหลายปีงานมีตั้งเยอะตั้งแยะไม่ไปหาทำ
อืมเจ๊คะพอดีว่ารอบนี้แม่หนูจะต้องไปให้คีโมอะค่ะแต่ว่าตังค์หนูไม่พอ
อ่าเดี๋ยวเจ๊โอนให้
เจ๊คะทำไมโอนมาเยอะจังคะ
เออเอาไปเลยถือว่าเจ๊ช่วยเอาไปรักษาแม่
ตั้งแต่แม่หนูป่วยเจ๊ก็ช่วยหนูตลอดเลยหนูเกรงใจค่ะแล้วไม่ว่าหนูจะมีปัญหาอะไรเจ๊ก็ช่วยหนูตลอด
เจ๊มาลำนี้ลำไรไปไปปิดร้านไปเสียเวลาเวลาที่จะไปฟิตเนสแล้ว
อ๋อ ทำไมพื้นเปื้อนจัง
ฮะ พื้นเปื้อน
แค่อยากเอาหน้าหรือไง
อ้าวเหรียญหมดเหรอเนี่ยตายแล้วยังไม่ได้ไปแลกเลย
เจ๊คะมาเดี๋ยวหนูไปแลกให้ค่ะ
ขอบใจจ้ะชมพู่งั้นแลกมาพันหนึ่งแล้วกันนะจ๊ะ
แม่ค้าไปไหน ไม่มีคนคิดเงินเลยอ่ะ
ลูกค้าคิดเงินเหรอคะ ขอโทษนะคะที่ให้รอนาน
พี่พรชมพู่มารับเงินเดือนจ้า
ค่ะเจ๊
อันนี้ของพี่พรนะคะ
ขอบคุณค่ะเจ๊
อันนี้ของชมพู่เดือนนี้จะให้พิเศษสองพันนะจ๊ะ
โหขอบคุณค่ะเจ๊
ฮะอะไรทำไมชมพู่ได้ทำไมพี่ไม่ได้
เงินพิเศษให้ตามความขยันและความกระตือรือร้นในการทำงานค่ะพี่พร
หนูจ๊ะยายอยากได้น้ำหอมไปเป็นของขวัญวันเกิดให้หลานสาวน่ะ
สวัสดีค่ะคุณยายอยากได้น้ำหอมตัวไหนเดี๋ยวเชิญด้านนี้เลยนะคะ
แต่ที่นี่มีแต่น้ำหอมแพงๆนะคะยาย
ไม่เป็นไรลูกแพงเท่าไหร่ยายก็จะซื้ออันนี้แพงสุดแล้วใช่ไหมในร้านนี้ยายขอทดลองได้ไหม
พี่พีคไม่ได้นะน้ำหอมตัวนี้มันแพงมากเลยนะคะมันไม่มีตัวทดลอง
ไม่เป็นไรหรอกชมพู่ให้ยายแกทดลองไปเลย
เอองั้นไม่เป็นไรไม่ต้องเถียงกันหรอกยายซื้อเลยแล้วกัน
ทั้งหมด หนึ่งพันสามร้อย ค่ะ
เออยายลืมกระเป๋าตังค์นะลูก
นั่นไงเห็นไหมพี่พีคหนูบอกแล้วแกไม่มีตังค์จ่ายหรอกพี่ต้องรับผิดชอบนะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวยายออกไปเอาตังค์ที่รถแป๊บนึงนะ
ยายเอาน้ำหอมออกไปด้วยทำไมพี่พีครับผิดชอบเลยนะหนูจะโทรหาเจ๊
ชมพู่พี่พีคมีปัญหาอะไรกันบอกเจ๊มาสิ
ก็พี่พีคอะค่ะเจ๊ให้ลูกค้าเอาน้ำหอมออกไปโดยที่ยังไม่จ่ายตังค์
อ้าวทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะพี่พีค
แกแค่ลืมกระเป๋าตังค่ะเดี๋ยวแกก็กลับมาจ่าย
แกไม่กลับมาจ่ายหรอกค่ะเจ๊สภาพแกจนก็จน
ชมพู่หยุดนะอย่าดูถูกลูกค้าแบบนี้
ยายมาจ่ายค่าน้ำหอมจ้ะลูก
อ้าวยาย
ฮะยาย
ยายจะมาทำไมไม่บอกหนูก่อน
ยายตั้งใจจะมาตรวจดูพนักงานที่หลานรับมา แล้วยายก็ได้คำตอบแล้ว
ต่อไปนี้จำไว้นะชมพู่ อย่ามองคนที่ภายนอก
อะ
อ๋อขอโทษค่ะ
โอ้นิวโอ้ไม่เจอกันนานเลย
พี่พรเดี๋ยวขอตัวก่อนนะคะนิวต้องรีบไปธนาคารค่ะ
ทีเดียวนิวมีตังค์ให้พี่ยืมไหมช่วงนี้ลูกพี่เปิดเทอมน่ะตังค์ไม่พอ
แล้วพี่พรไม่ได้ทำงานเหรอคะ
ทำแต่มันไม่พอหรอกก็พี่น่ะหาเช้ากินค่ำพูดไปคนรวยแบบนิวก็ไม่เข้าใจหรอก
ไม่พอก็ต้องหาเพิ่มสิคะพี่พร
พี่จะเอาเวลาที่ไหนไปทำไม่อยากให้ยืมก็บอกมาตรงๆคนรวยเนี่ยพูดอะไรก็พูดได้หมดแหละไม่เข้าใจคนจนอย่างเราหรอก
นี้สเปรย์ล็อกเมคอัพเพนเนอรี่มีทั้งหมดสามสูตร ใครที่ผิวหน้ามันเจแนะนำสูตรสีเขียวเลยค่ะ
คิดตังค่ะ
ได้ค่ะ
เจนี่ขยันจังเลยนะคะ ทั้งไลฟ์สดทั้งขายของหน้าร้าน
ค่ะ เดือนนี้มีห้องว่างค่ะ อ๋อ อยากเข้ามาดูห้องก่อน ได้ได้ค่ะ เดี๋ยวเจ๊ออกไปเปิดห้องให้ดูค่ะ ฮะ ตีหนึ่งแล้วเหรอเนี่ย ตายแล้วทำงานจนลืมดูเวลาเลย ไปนอนดีกว่าพรุ่งนี้นัดลูกค้าหกโมงเช้า
เที่ยงแล้วขี้เกียจออกไปซื้อข้าวสั่งไลน์แมนดีกว่าโอ้โห น่ากินทั้งนั้นเลยอ่ะอิ่มแล้ว อร่อยทุกอย่างจะกินไม่หมดทุกอย่างเลย
พี่พร วันนี้เจ๊มีธุระอยู่ทำโอทีไหม
ไม่เอาหรอกค่ะเจ๊แค่นี้ก็เหนื่อยจะตายอยู่แล้วจะมาทำโอทงโอทีอะไรอีกว้ายเลิกงานแล้วนอนดูซีรีส์ดีกว่าถึงตอนไหนแล้วนะ ฮะ นี่มันเก้าโมงแล้วไปทำงานไม่ทันแล้วโอ้ยเมื่อคืนดูซีรีส์เพลินไปหน่อยเจ๊วันนี้หนูลางานนะคะค่ะค่ะค่ะหาเงินค่าแรงไปเลยค่ะ รถชนอยู่ไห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 นไหนไหนไหนรถคันไหนชน
พี่คะรถคันนี้รถใครคะหนูเบรกไม่อยู่ชนเข้าไปเต็มๆเลย
ทะเบียนรถอะไรทะเบียนรถอะไรคันนี้หนึ่งสี่ฮะ คันนี้สี่หนึ่งเฮ้ยทะเบียนเหมือนกันเลยหนึ่งสี่สี่หนึ่งงวดนี้มาแน่ สาธุงวดนี้ขอให้ลูกช้างถูกหวยกับเขามั้งเถอะสิบปีผ่านมาแล้วไม่เคยสักงวดเลยกลิ่นธูปมาจากไหนอะ
พี่พรทำอะไรน่ะ
จุดธูปขอหวยอยู่ค่ะเจ๊
โอ้ยดับเดี๋ยวนี้เลยมันเหม็นเจ๊แพ้
อะไรของเจ๊เนี่ย
นี่งานตัวเองน่ะเรียบร้อยหรือยังในร้านน่ะเปื้อนมากเสร็จแล้วก็ไปซื้อข้าวให้เจ๊
อย่าให้ถูกหวยนะถ้าฉันถูกหวยฉันจะลาออกไม่มาอยู่ให้เจ๊ด่าหรอก
พี่พร แฟนนิวซื้อรองเท้ามาเซอร์ไพรส์วันเกิด สวยไหม
ไหนไหนนิวดูสิรองเท้าเธอเบอร์อะไรนิวแล้วเธอเกิดวันที่เท่าไหร่อ่ะ
สิบสี่
แล้วรองเท้านี่เบอร์อะไร
สี่สิบเอ็ด
หนึ่งสี่สี่หนึ่ง มะเหมี่ยวไม่ได้นอนเหรอวันนี้เห็นหาวทั้งวันเลย
เมื่อคืนหนูฝันร้ายก็เลยสะดุ้งตื่นมากลางดึกไม่ได้นอนทั้งคืนเลยค่ะ
แล้วเธอฝันว่าอะไรมะเหมียว
เมื่อคืนหนูฝันว่าฟันหลุดสี่ซี่
มะเหมียวตัวผอมเป็นเลขหนึ่ง สี่หนึ่งหนึ่งสี่นิวหวยออกอะไรเร็วๆเปิดดูหน่อยสี่โมงแล้ว
เลขท้ายสองตัวห้าหนึ่ง
เฮ้ยไม่น่าเลยฉันน่าจะซื้อขึ้นซื้อลงซะหน่อย ไม่เป็นไรงวดนี้ใกล้เคียงแล้วงวดหน้าเอาใหม่ ไปทำงาน